สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราแล้วเนาะค่ะ วันนี้เนาะแม่เพนก็จะมานำเสนอเอาแนวทางลาวคักๆของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ของสี่เซียนก็หลุดมา สามสี่ งวดแล้วเนาะ ก็มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดนี้ว่าจะเข้าบ่เนาะเราต้องพิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อนะคะ ทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ที่คิดค้นสูตรมาหรือว่าเอาตัวเลขมาให้แม่เพ็ญนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเนาะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ เอฟ ซี ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ก็อยากให้ตัวเลขเจ้าของเข้าเบิดนั่นแหละเนาะเข้าทุกงวดนั่นน่ะเนาะแต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อจ้ะเนาะอ่าจังใดจังใดก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งสี่เซียนด้วยนะคะในคลิปนี้ ส่วนของเซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะนำเสนอมาทีหลังเนาะค่ะเป็นคลิปต่อไปเนาะส่วนของแอดมารวยแอดอ้อยพารวย แล้วก็พ่อคมนะคะแม่เพนได้ลงคลิปให้ไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะให้เลื่อนไปเบิ่งคลิปเมื่อวานนี้เด้อเนาะของสามเซียนสามอาจารย์นะคะสามสำนักเนาะของพ่อช่างคมงวดที่แล้วก็เข้าที่เจ็ดศูนย์ตรงๆนะคะงวดนี้มาลุ้นกันก่อนเนาะว่าของสำนักใดจะเด็ดจะแม่น แต่ว่าให้ เอฟ ซี ทั้งช่องไปเทียบเทียนใส่กันหลายๆสำนักเอาเด้อเนาะว่าวิ่งรูดมาตัวใดแน่ที่ตรงกันแล้วก็จับคู่มาตัวใดแน่ที่ตรงกันนะคะอ่ะแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิงอ่าผลลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะก็เลขหกตัวออกที่หนึ่งสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เนาะเลขหกตัวส่วนเลขห้าตัวก็จะเป็นสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ สี่ตัวเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ สามตัวบนเก้าเจ็ดศูนย์ สองตัวบนเจ็ดศูนย์แล้วก็สองตัวล่างก็คือเจ็ดเก้านั่นเองเนาะกลับมาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่งวดที่แล้วก็หลุดอีกแล้วเนาะวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดงวดก่อนก็วิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดงวดนี้งวดที่แล้วก็หลุดเนาะ วิ่งลูดหลุดสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะ งวดนี้รอมาลุ้นกันต่อว่าจะมาบอเนาะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางนะคะ ส่วนของเซียนอุดร งวดที่แล้ววิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสามนะคะ ตัววิ่งตัวลูดมาเก้าล่างเนาะมาตัวเด่นค่ะ ก็คือเจ็ดเก้า เป็นจับคู่ให้บอเขานะคะ หนึ่งสามสามหนึ่งไปออกข้างหน้าเลขหกตัวเลยเนาะ ส่วนของพี่ประหัตให้มาวิ่งลูดแปดกับเก้านะคะ ก็เก้ามาเด้อจ้ะเนาะเพิ่นให้แปดเก้าเลขออกเจ็ดเก้านะคะลดไปแต้มหนึ่งเนาะ ก็เลยบอเข่าจ่อยค่ะเนาะ วิ่งลูดมาอยู่ค่ะของเซียนอุดรกับของพี่ประหัตเนาะ ส่วนของเซียนโคราชงวดที่แล้ววิ่งลูดมาสี่กับหนึ่งบอเข่านะคะสี่ก็บอมาหนึ่งก็บอมาจักตัวเลยเนาะ งวดนี้เอาไหมค่ะ มาแล้วงวดวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้นะคะ ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองเจ็ดนะคะของพหัส channel ลาวคักๆวันนี้เนาะเด่นที่เก้ารองเจ็ด จับคู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสองเก้าสี่นะคะก็จะเน้นที่เก้าสองส่วนชุดสามตัวบนเจ็ดเก้าสองนั่นเองนะคะ ส่วนงวดที่แล้วเนาะของพี่พหัสก็ให้มา วิ่งลูดแปดกับเก้ามาที่เก้านะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าส่วนงวดนี้ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นเก้าเหมือนเดิมนะคะลองเจ็ดงวดที่แล้ว บ่ได้เน้นให้เนาะ งวดนี้เด่นเก้ารองเจ็ดจับคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่เก้าสองเก้าสี่ก็จะเน้นที่เก้าสองนะคะส่วนชุดสามตัวบนเจ็ดเก้าสองเม็ดเดียวค่ะ ส่วนฮานอยวันนี้ยังบ่ออกเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะเป็นมืออื่นนะคะฮานอยมือนี้ยังบ่ออกยังมีฮานอยแต่ว่าก็ยังมีฮานอยอ่าสามัคคีฮานอยตรุษจีนและฮานอยพัฒนานะคะ เข้ามาเล่นได้มาดูได้เนาะแม่เพ่นก็จะลงแนวทางของตาปากน้ำโพและแอดอ้อยพารวยนะคะแนวทางฮานอยวันนี้ อ่ามาต่อที่ลาวคักๆของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นที่เก้าเออเด่นที่หนึ่งรองเก้าเนาะวันนี้ของเซียนโคราชเด่นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่ให้ชุดเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าส่วนชุดรองเก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วก็เก้าเก้าเออแล้วก็เก้าหกนะคะเว้าผิด ของเซียนโคราชเนาะ งวดที่แล้วให้วิ่งรูดเด่นที่สี่รองหนึ่งบอมาจักตัวเลยเนาะงวดนี้เอาไม้แก้มือไม้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่ชุดเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าชุดรองเก้าเจ็ดเก้าแปด แล้วก็หนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกเนาะประมาณหนึ่งเก้าค่ะไม่เพ่นกันเลย เบิ่งตัวเลขเอาเด้อค่ะจะฟังเสียงไม่เพ่นเนาะ <laughs> มาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ ของพี่พหัสเน้นที่เก้าของเซียนโคราชเน้นที่หนึ่ง วิ่งลูดมาหนึ่งเก้าของเซียนโคราชเนาะ อ่ะเอาไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามรองเจ็ดจับคู่ให้มาสามห้าสามเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเน้นที่สามเก้าเม็ดเดียวนะคะ ส่วนชุดสามตัวบนห้าสามเก้าค่ะของเซียนเชียงใหม่นะคะ ส่วนงวดที่แล้วเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสอง บอมานะคะหนึ่งก็บอมาสองก็บอมาเนาะหนึ่งไปอยู่ข้างหน้าเลขหกตัวนะคะ ก็เลยบอกเข้าส่วนงวดนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองเจ็ด จับคู่ให้สามห้าสามเก้าเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าเน้นที่สามเก้านะคะส่วนชุดสามตัวบนห้าสามเก้านั่นเองนะคะ อ่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้ของเซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสามเนาะ เซียนอุดรเด่นที่หนึ่งรองสามจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าเน้นที่หนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวค่ะชุดสามตัวบนสามเจ็ดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ของเซียนอุดรวันนี้ ส่วน งวดที่แล้วเซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่นเก้ารองสามเก้ามาล่างนะคะเนาะมาตัวเด่นแต่ว่าจับคู่บ่เขางวดนี้ให้มาวิ่งลูดเด่นที่หนึ่ง รองสามจับคู่ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าชุดสามตัวบนหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งนะคะสามเจ็ดหนึ่งส่วนชุดสองตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งหรือว่าหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ลาวคักๆสี่เซียนได้ไปแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไป มาลุ้นกันต่อว่าจะได้แนวทางของอาจารย์ใดแน่สำนักใดแน่เนาะ อ่ะวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องนะคะสำหรับแนวทางลาวคักๆเนาะ พรุ่งนี้ผู้ใดที่ล่อรุ่นเนาะ ใจจดใจจอเขามาแล้วยังมือเดียวนะคะ เอฟ ซี อ่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ